The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี สุดท้ายเราก็การันตีตู้ที่ 8 ล้านเป็นที่เรียบร้อย ตู้ยังชอบมาเลยว่ะ <laughs> ตู้ยังชอบไอเน็ตมาบ้านเลย คือมันจะเอาตู้สุดไปถึงแบบตู้ที่100เลยไหมคือตู้ที่100การันตี อย่าให้มีครั้งที่100เด็ดขาด เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน 7 บาทกับอีสตินตัวใหม่ Gen 2 ที่เป็นตู้ summer แล้วก็เป็นตัว summer ตัว sup สายมนุษย์ ที่เพิ่ม stat ให้กับเผ่ามนุษย์ได้เก่งมากๆเลยตัวนี้นะครับ เป็นตัว sup ช่อง 4 ที่เล่นกับทีม full มนุษย์ได้ตึงเย่เลย ในวันนี้เราจะมารีวิวตัวของน้องกันนะว่าน้องเขาเนี่ย เป็นตัว sup เผ่ามนุษย์ได้เก่งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดู skill passive กันก่อนเนาะ ส่วนของ passive เนี่ยน้ำตาจะไหลก็คือมันอย่างสั้นเลยทุกคน คือมันมีแค่แบบหน้าเดียวไม่ต้องไปเลื่อนด้วยนะ คือมีแค่หน้าเดียวเลยอ่ะ นี่เลยนะครับผู้ทรงอำนาจอิสติน นี่ ก็เป็นแม่สาวอิสตินของแก๊ง7หายนะ เป็นเนื้อเรื่อง original ของเกมนี้นะครับ7หายนะนะ passive ของน้องอีสตินเนี่ยเป็นการเพิ่ม stat ก่อนเลย3บรรทัดแรกเพิ่ม stat เผ่ามนุษย์ 5% แล้วก็เพิ่มโจมตีด้วยนะอีก 5% ถ้าเป็นมนุษย์ก็คือจะเพิ่มทั้งทีมเลยนะแล้วก็เอฟเฟกต์ถัดไปนะครับหากอัศวินเผ่ามนุษย์ได้รับ damage จากการโจมตีของอีกฝ่าย เมื่อเริ่ม turn ของเราเนี่ยจะ heal เลือดขึ้นมา 10%ของพลังชีวิตสูงสุดเลยนะ แล้วก็จะลด damage ที่เผ่ามนุษย์ทั้งทีมได้รับอีก 8%ต่อเอฟเฟกต์ buff แล้วก็ debuff ในสนาม 1 debuff แล้วก็ 1 buff ด้วยจำกัดอยู่ที่ 5 stack นะครับ ก็คือถ้ายิ่งมี buff มี debuff เยอะไอ้ stack ตรงเนี้ยเราจะได้แน่นอนถึง 5 stack เลยนะ เป็นการลด damage เนาะแล้วถ้าหากทีมเราตีอีกฝ่ายตุยได้ใน turn ของเราเนาะเมื่อจบ turn จะลดเกจไม้ตายของอีกฝ่าย 2 ลูกทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ ไอ้ passive ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโกงมากเลยนะใน meta นี้นะครับ ก็คือบางคนมาเน้นรวมเกจ ulti ไงหรือว่าการ์ดสวยมือสวยขึ้นดี รวมการ์ดก็จะโดนตรงนี้ไปด้วย และ passive นี้จะใช้ในช่องที่ 4 ได้ก็คือช่อง sup ได้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัว sup ช่อง 4 ที่เก่งมากๆสำหรับเผ่ามนุษย์เนาะส่วนของเทพเนี่ย อันนี้คือช่างแม่มนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ลดเกรดมันอยู่แล้ว ส่วน skill ปกติก็จะเป็นการโจมตีเจาะเกราะเอาจริง skill ปกติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปใช้มันก็ได้นะ เพราะว่ายังไงอิสตินถ้าทีมตึงๆหน่อย มันก็ไม่ได้ลงมาอยู่แล้วเนาะตัวของน้องเขาเนี่ย โอกาสที่จะลงมาน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าลงมาได้ก็จะมีการใบ้ ให้ใช้ได้แต่ skill เดี่ยวเท่านั้นก็คือ skill หมู่ใช้ไม่ได้ มันก็ อาจจะได้ใช้นะแล้วก็ ulti เป็นเวล1ด้วยเกลือ buff โจมตีก่อนแล้วก็สร้าง damage แบบเดี่ยวด้วยนะมีกระหน่ำนะครับรวมๆของน้องก็เป็นตัว sup นั่นแหละแน่นอนว่าถ้าจะเล่นอิสตินเนี่ยต้องมีทีมมนุษย์ที่เล่นกับ debuff แล้วก็ buff ด้วย
Okay.
ส่วนอุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นเลือดแล้วก็ป้องกันตามสไตล์ตัวสาย sup แล้วก็ตัวเอาพลังต่อสู้ถึงตัวน้องจะอยู่ช่องที่4น้องก็ยังมีข้อดีก็คือใส่เลือดไปมันจะได้เพิ่มพลังต่อสู้ได้นอกจาก passive ที่จะเพิ่มให้กับทั้งทีมอยู่แล้วเดี๋ยวเราเอาอิสตินตัวนี้ที่ passive โคตรจะสั้นเนี่ยมาเล่นกันนะครับในโหมดสามัญก็คือโหมดไม่นับของละกันในคลิปนี้อยากจะวัดไปเลยว่าตัวน้องเพียวๆที่ไม่ใส่ของ ulti 1ด้วยเพราะตัวเกลือการันตี600เพชรตึงๆเนี่ย มันจะเป็นตัว sup เทพขนาดไหนเป็นตัว sup god ตัวใหม่ของมนุษย์หรือเปล่าจากตัวเดิมก็จะใส่ซีเกิร์กไปด้วยแต่ว่าถ้าเรามีตัวน้องเนี่ยแล้วถ้าเราไม่มีซีเกิร์กเนี่ย มันจะเป็น sup god เป็น passive god ในช่องที่4หรือเปล่าก็ไปดูทีมกันฮะและนี่ก็คือทีมของน้องอีสตินแล้วก็ทีม full มนุษย์เป็นทีมที่เน้นกับ debuff นี่เลยตัวของเปกาด ที่จะเน้นการแปะ debuff ทั้ง2 debuff ตอนเริ่ม turn ก็คือ debuff เพลิงไฟโลกันจาก passive นี่เลย ตรงนี้นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะแปะเพลิงไฟโลกันให้กับอีกฝ่ายก่อนเลยเป็น debuff แดงด้วย2อัน2 debuff เพลิงไฟโลกันเนี่ยถ้าอีกฝ่ายยิ่งโดน damage ที่โดนจะเพิ่มขึ้นแล้วก็อีกฝ่ายจะตีเบาลง 20% ด้วยนะ2 debuff ก็คูณไป2 stack ได้3ครั้งหรือว่า3 debuff นั่นแหละแล้วก็จะเปิด skill 2เพื่อให้ตัวของเพลิงไฟโลกันเนี่ยมันได้อีก debuff 1เป็น3 debuff ไปเลยเนาะก็เป็นตัวที่เอามายืนแบบหล่อๆตัวลุงจะไม่ใช่ตัว damage แล้วนะครับในทีมนี้เราจะไม่เอาลุงไปแบบเป็น damage หลักเป็นตัวแปะ debuff แทนในทีมนี้ รวมถึงซองจินอูที่เป็นตัว sup มนุษย์แล้วก็เป็นตัว damage ได้ด้วยจาก passive นะครับ passive เป็น debuff เทาแล้วก็ buff เทานะอันนี้ตัวอิสตินจะไม่นับละกันแต่ว่า debuff กับ buff เทาของซองจินอูเนี่ยคือโกงและเก่งมากๆเลยนะครับเพิ่ม stat เผ่ามนุษย์ 15% หรือว่าจะเป็นการลด stat อีกฝ่าย 10% damage ที่ได้รับของอีกฝ่ายเพิ่มขึ้น 15% อะไรอย่างนี้ เป็นตัว buff stat ให้กับทีมมนุษย์ได้แถมเป็นตัวตัดเลือดได้ด้วยตัดเลือดตรงนี้จะเล่นกับอิสตินได้เพราะว่าเป็น debuff แดงทำให้อีกฝ่ายจะโดน debuff ไปด้วยเป็น debuff แดงอีกฝ่ายก็จะโดนแบบเต็มสูบนะและก็ตัว damage หลักของทีมเราก็คือตัวของนี่เลยบรุนฮิลนะ เป็นตัวมารยาทดีโนหนึ่งเพราะว่าตอนตีต้องคำนับด้วยถือว่าเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็มารยาทดีอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนาะและที่สำคัญคือบรุนฮิลเปลกาดแล้วก็อิสตินเนี่ยเป็นตัวจากตู้ใหม่ถ้าใครอยากจะเปิดตู้นี้นอกจากซองจินอูที่จะใส่เป็นเผ่ามนุษย์ตัวไหนก็ได้เป็นตัวซีเกิร์ก sup god ก็ได้แต่ว่าตู้นี้จะไม่มีหรือว่าเป็นตัวซีเกิร์กตัวเก่าก็ได้ที่เป็นสีแดงก็ได้เหมือนกันใครที่อยากจะเล่นตามเปิดตู้นี้เลย แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงทีมนี้นะครับจะถึกขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองแบบไม่มีอิสตินกับมีอิสตินแล้วกันว่าจะถึกขนาดไหนมันจะต่างกันเยอะไหมแต่ว่าเอาจริงทีมมันก็แรงอยู่แล้วไป มาผมกับตาที่1นะฮะมาเดี๋ยวมาดู stat แล้วก็มาดูกันว่าถ้าเรามีอิสตินในทีมจะถึกขนาดไหนนะครับเจอกับทีมของบลูนฮิลป่าเอสคานอร์แล้วก็แม่งทีมเดียวกัน <laughs> ทีมเดียวกันเกือบจะเป็นทีมเดียวกันแต่ว่าอีกฝ่ายมีเปลกาดตอนนี้คือ stat ของอีกฝ่ายเนี่ยคือโดนแบบยับเลยดู stat ตรงนี้ไว้ป้องกันเลือดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ตัวของเปลกาดตีไป เดี๋ยวจะรับ damage เลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่เลยคือใช้แค่ skill เพลิงท่วมท้นเนี่ยไปก่อนเลยให้ฝ่ายเขาแปะ debuff อ่ะโอเคมา come on man เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะยืนรับ damage ของบุญฮิลบุญทิ้งไหวหรือเปล่านะครับเป็นไงบุญฮิลบุญทิ้งที่มี damage โคตรจะเบิ้มนะครับตีมาที่คุณลุง
決めたことです。
คุณลุงว่าไง เอาลุงเอาหน่อยลุงเอาหน่อยแล้วก็ซองจินอูตีมาที่คุณลุงเนี่ยโอเค ยังหนานะฮะนี่คือแบบ ถ้าไม่มีอิสตินนี่ผมว่าไปไปแล้วลุงนี่คือไปหวันแล้วแต่มีอิสตินนะครับดู stat ตอนนี้คือป้องกัน 17,000 ป้องกัน 11,000นะครับแล้วก็เลือดเยอะมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเราเอาซองจินอูตีไป แล้วก็ เคารพคำนับสักหน่อยดิเป็นคนมีมารยาท ไปนี่ไงเรา เอาเลยเรียบร้อยไหมอย่างงี้ แปดอ่าฮะแล้วก็ บุญฮิล เคารพโชว์หนึ่งทีเป็นคนมีมารยาทเรียบร้อย test เสร็จแล้วก็หมดประโยชน์แล้วก็คือลาก่อย <laughs> เป็นทีมดี เรียกว่า test เสร็จแล้วก็ลาก่อย say goodbye โอ้โหลุง <laughs> แม่งโดนยับโคเลวาโดดาเรียบร้อยนะครับลุงก็ไปหวันอิสตินก็ได้โชว์นะ แล้วก็ป่าก็ลำเซิงด้วยเคซี่โพมิเนน โอเค มา บอกเลยว่าได้โชว์นอนโชว์หน่อยมีไหม skill อ่ะก็มีอยู่มาเดี๋ยวเราก็นอนนะครับเป็นการตีเดี่ยวเจาะเกาะด้วยใช่ไหม อย่างนี้เอาน้องตีไปตีที่ <laughs> สี่คือ แล้วก็ซองจินอูเรียบร้อยนะครับตานี้ก็ลาก่อยเนาะ ไปฮะ โอเคตอนนี้คือไม่มี debuff แล้วก็ buff เลยแล้ว ก็คือจบแล้วเรียบร้อย ไป GG ตาที่หนึ่ง เค แค่นั้น ก็ถือว่าถึกอยู่นะ ผมว่า ทีมมันถึกใช้ได้เลยนะครับทีมนี้ถ้ามีอิสตินเนาะก็ GG มาตาที่สองเมื่อกี้ไปเล่นเซิร์ฟมา 2-3 ตาก่อนจะอัดคลิปเข้าสู่ตาที่หนึ่งจริงๆอะเนาะก็ถือว่าเบิ่มคือลือ มาฮะตาที่2นะครับ ก็เจอกับทีมของเอสคานอร์ทีมมนุษย์แล้วก็ชาโด อ่ะ มาเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะ ตีแบบไม่มีอีโก้ก็คือตีไปเลยแบบไม่สนไม่แคร์ no care no สนแล้วกัน ไปครับเล่นแบบปกติกันบ้างนะเพิ่งท่วมทน แปะ debuff ไปก่อน แล้วก็ปาด ไปขำๆหนึ่งที ไปบุญฮิว ขอแบบจบๆนี่ไงเล่า เรียบร้อยคำนับโชว์เลย ถ้าจะเล่นจริงๆก็จะประมาณนี้มา ก็เป็นยังไงถึกไหมรู้สึกว่าแบบถึกไหมยืนรับเท้าอะไรอย่างงี้ ตาที่4เดี๋ยวตาที่4เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นซีเกิร์บ้างแล้วก็มันมายืนรับเท้าบ้างทีม <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้คือโจมตีค่อนข้างแรงแล้วก็มีความถึก จากที่ลองเล่น แถมฮิวเลือดแรงด้วยคือข้อดีตรงนี้แหละฮิวเลือดแรง มาตอนนี้เราก็โถมไอซีเกิร์เขียวอีกฝ่ายหน่อยละกัน แต่เอาจริงก็ อันนี้คือยังไม่ได้ลองซีเกิร์ด้วยแต่คิดว่าไม่ค่อยต่างกันเยอะ ไม่ค่อยต่างกันเยอะ นะแค่เอฟเฟกต์บางส่วนต่างกันเฉยๆแล้วก็ลุง ตีป่าหน่อย มาพี่ซองคางแหลมมากๆปิดเลยเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับจีจี้พี่ซองเราก็โชว์ความหล่อโชว์ความเฟี้ยว ทุกตานะพี่ซองจีจี ตาที่3นะครับตานี้เดี๋ยวผมก็จะยืนให้ดูเหมือนเดิมแล้วกันอะ ตูเปิดก่อนแต่ตูก็ยืนให้ตี <laughs> เรียกว่าเป็นคนจริง มาตาที่3นะครับเจอกับทีมปีศาจด้วย ผมจะเปิดก่อนแล้วผมจะยืนให้ตีแต่ว่าต้องสลายโล่เข้าไปก่อน ให้ซองจินอูแล้วก็คุณลุงแล้วกันอะแล้วก็ไปตีไปสลายโล่ไปก่อนแล้วกันและยิ่งทีมปีศาจเนี่ยก็เป็นทีมที่แบบรับเท้ารับตีนของเราได้ดีมากๆเลยนะ มา คุณลุง ไปเลยตี แบบขำๆไปก่อน ยืนรับ damage กันซะ นี่เลยคุณพ่อก็เปิดมาก่อนเลยแล้วกันลบ buff ของเราไป ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบสำคัญอะไรอยู่แล้วแล้วก็คุณพ่อตีคุณลุงมาเป็นไง <laughs> นี่ขนาดคุณพ่อ damage แรงๆนะฮะ แล้วก็คุณพ่อก็ยิงโล่มา <laughs> โอ้โห ไม่เข้าเลยกัดก่อนอย่างนี้เจ๊เกล ว่าไงเจ๊ โอเค มันต้องอย่างนั้น มาครับแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาโคตรแรง ไปยังไงฮิวเลือดแรงจัดนะเด้ อ่ะผมว่าผมจะเอาเปลกาด เจ๊บุรุนฮิวแล้วก็เข้าลบหนึ่งที เพิงท่วมท้นไปก่อนขำๆ แล้วก็ตี
私が決めたことです。
คุณพ่อหายไปเลยจิ้มหาย อีสปอร์ตเรียบร้อยลาก่อยนะครับทีมปีศาจก็คือไปหวันโดนบูลลี่เหมือนเดิม คือโดนบูลลี่ทุก patch ทีมปีศาจไม่รู้ว่าเน็ตมาเบิลเขาแค้นอะไรทีมปีศาจหรือเปล่า คือโดนตลอด ตีมาเชนเดเลอร์ก็คือตีโคตรเบาปะ ผมเบื่อหน้าซองจินอูแล้วเอาคุณลุงปิดบ้างได้ไหม คุณลุงปิดนี่คือตุยไหม ไหนคุณลุง ปิดตุยไหมคุณลุงเอา ไป ไปดิคุณลุง โอ้โหคุณลุง ถึงเวลาแล้วคุณลุง เปลวเพลิงรอลิงนั่งอยู่บนเรือ เปียงโอเค ประมาณนี้เลยถึกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวตาต่อไปผมจะลองไม่ใส่อิสตินแล้วกัน ถ้าไม่ใส่อิสตินเจอทีมมนุษย์เจอทีมปีศาจเนี่ยเป็นยังไงหวังว่าจะเจอทีมปีศาจกับทีมมนุษย์ที่มีป่าที่เราลงให้ดูก่อนหน้านี้แล้วกันเนาะไปผมจะใส่เป็นตัวของซีเกิร์เขียวแทนซีเกิร์เขียวเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่เพิ่ม damage ที่สร้าง 10% ก็ต่างกับอิสตินที่เพิ่มเป็น base stat โจมตี 5% นะครับแต่ว่าซีเกิร์เนี่ยจะมีข้อดีคือถ้าลงมาบนสนามมันจะ dot ก่อนเลยคือโล่ปีศาจมันแตกแน่นอนหรือว่าใครจะ dot เลือดอ่ะโดนแน่นอนถ้าซีเกิร์ลงมานะก็เป็น passive ที่ค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นอิสตินเนี่ยจะเพิ่มเรื่องของโจมตีแล้วก็ความถึกไงมันก็จะต่างกันอยู่ไปเดี๋ยวเราลองเอาซีเกิร์เนี่ยไปลงให้ดูกันดีกว่าแล้วก็ไปเราจะเล่นใส่ซีเกิร์แต่เราจะเล่นเหมือนเดิมก็คือจะรวมการแล้วก็โดน damage มาแล้วกันเจอกับทีมอะไรเจอกับทีมอ่ะ รอบนี้เจอกับบุญฮิลบุญทิ้งเหมือนกัน ถึงอีกฝ่ายตัวจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันคนละคนแต่ว่ามันก็พอๆกันแหละบุญฮิวน่ะ บุญฮิวแต่ละตัวมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเพราะว่า damage แรงเหมือนกัน มา ใช้ ลุง เพลิงท่วมท้นไปก่อนลุงแล้วก็รับ damage ไปเลยแล้วกันมา ให้อีกฝ่ายตีมา เดี๋ยวดูความแรงกันว่าโดนแรงขนาดไหนนะครับก็บุญฮิวก็ตีมาก่อนแน่นอนปาดมา ก็ถือว่าเข้าไหม ก็ได้อยู่นะเครซี่โฮมิเนน โอเค ก็เข้าอยู่นะครับแล้วก็ตีมาที่คุณลุงตัวของป๋า แต่ว่าคุณลุงมันถึกของมันอยู่แล้วเพราะว่าลุงมันมี debuff บนหัวเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้ถามว่าต่างกันเยอะไหม มันก็ต่างกันอยู่แต่ข้อเสียของทีมซีเกิร์คือมันไม่ได้ฮิวแรงขึ้นมาเลือดมันไม่ได้เต็มไงคือถ้าปิด turn 2ไม่ได้ก็คือจบเลยไปแล้วก็ลาก่อยแล้วกันนะทีม อ่ะจิ้มไปเรียบร้อยนะครับขำๆ เดี๋ยวเอาป๋าไปตีด้วยป๋าก็คือไม่ตุยแน่นอนมันจะเหลือ buff หนึ่งเดี๋ยวให้ป๋าตี มาขอตีซองจินอูก่อน เรียบร้อย เปียดแปดเรียบร้อยไปบุญฮิวบุญทิ้งก็คือไปหวันเหมือนกันมาป๋า มาเลยป๋า come on โอ้ยฝ่ายมีโล่นเนี่ยฮะ มีตัวของน้องโล่น น้องยอนเปิดโล่น โคเรวาโดดา โอเค ไม่ใช้ skill หมู่แต่เรียบร้อย แล้วก็น้องยอนตีมา จะเมดหมู่อย่างนี้แต่น้องยอนมันเป็นตัวแบบตีไม่ค่อยแรงอะเนาะใน meta เนี่ยมันเป็นตัว sup สายสะท้อนซะมากกว่าก็คือฝ่ายยิ่งตีแรงก็คือยิ่งเจ็บ ผมจะใช้ลุง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมจะใช้ลุงแล้วก็ซองจินอูตีไป ลุงอะตีไปก่อน 50,000 เบาๆ เบาๆ singular เบาๆกรึบๆโอเค แล้วก็ซองจินอู 3และ ตีครบ4โล่หายแล้วเราก็จะโถม damage มา turn ต่อไปก็ใช้คุณลุงตีปกติไปก่อนแล้วก็ ulti ของคุณลุงก็ได้นะหรือว่า ulti ของนี่ก็ได้ บุญฮิวก็ได้เพราะว่าบุญฮิวยังไม่ได้แบบโชว์ความสวยของนางเลยใช่ไหม ก็ใช้ค้อนเหล็กทำลายล้าง ตีเบาๆ ตีเบาๆไปก่อนแล้วก็บุญฮิวปิดเรียบร้อย เข้าลบโชว์
イーゼン専用国のために。
GG นะเป็นไงเราซีเกิร์ตใส่ไปช่อง4แล้วก็เอา3ตัวรับ damage ดูมันต่างกับเดิมมากขนาดไหนทุกคนว่าต่างกันขนาดไหนนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจริงๆแล้วมันก็ต่างกันไหมมันก็ต่างกันนิดนึง มันไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะขนาดนั้นน่ะ ส่วนตัวแล้วอะนะแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเอาทีมอื่นไปเล่นเนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนแต่ว่าเรามีซงจินอูเรามีตัวของคุณลุงที่จะถึกอยู่แล้วมีแค่บุญฮิวที่มันไม่ได้ถึกมากมันก็ต่างเรื่องความถึกเรื่องการฮิวแต่ถ้าเรื่องการฮิวเนี่ยต่างกันอยู่ มันฟื้นเลือดแรงอยู่นะถ้าใส่อิสตินเนี่ยรอบนี้ตาที่5ผมจะเอาซองจินอูออกแล้วผมจะเอาอิสตินเข้าไปลองดูเลยเอาอิสตินไปไว้ช่อง3เลยนี่เลยอ่ะ เอาซองจินอูออกเอาอิสตินเข้าพลังต่อสู้ 282,000 นะครับมาตาที่5เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะถึกขนาดไหนหรือว่าจะรับ damage ได้ไหมถ้าไม่มีซองจินอูเนาะ ไปเจอทีมบุญฮิวก็ขยันไม่ test damage ซะด้วย รอบนี้เราก็จะรวมการ์ดมาแต่รอบนี้เราอิสตินตีไปเลยก็ได้นะเพราะว่า ยังไงอิสตินมันก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วอะ ไปเอาลุงเปลกาดตีไป
ほら、
แล้วก็อิสตินโอล่า
イースティンの手を取りなさい。
แต่ท่าสวยนะท่าสวยมากนะครับ ตีซองจินอูลดเกต ulti ไปด้วย มาบุญฮิวปาดเรียบร้อย <laughs> หายคือถ้าไม่มีซองจินอูตุไปหวันเลยเนี่ยเฮ้ย
これは私が決めたことです。
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตาสุดท้ายทีมนี้แหละแต่ผมจะตีเนี่ย turn แรกไปเลย คือตีไปเลย turn แรกเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าจะปิดอีกฝ่ายได้หรือเปล่าใน turn แรก ตาสุดท้ายเจอกับทีม เกือบเหมือน แต่ว่ามีตัวของชาอัสนาเบิลนะครับไป เราก็จะใช้ นี่เลยเอาบุญฮิวแปะไปก่อนตีเดี่ยวไปก่อนแล้วก็ใช้ลุงแล้วก็บุญฮิวปาด ประมาณนี้
これは私が決めたことです。
นี่ไงขอจิ้มฟรีก่อนแล้วกัน แล้วก็คุณลุง เพลิงท่วมท้นไป อ่าฮะมาบุญฮิวขอปาดปาด นี่ป่าก็หายไปเลยไงแต่ตัวอื่นเขาไม่หายนะ เพราะว่า บุญฮิวเนี่ยมันไม่ใช่ขั้น2นะครับแล้วก็ไม่มีตัวแบบช่วยน้องเขาตีด้วยนะก็ไม่ได้หาย แต่ว่า ก็คือล่วงแหละ
イースティンの望み、あなたに消滅。
โอ้เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับอิสตินตัวใหม่ตัวนี้นะฮะ ถือว่าคุ้มไหมที่จะเปิดนะ ส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีทั้งโจมตี มีทั้งความถึกความถึกเนี่ยมันมากกว่าซีเกิร์กอยู่แล้ว แต่ซีเกิร์กจะได้ในส่วนของการ dot เลือด ส่วนเรื่องของโจมตีเนี่ยผมว่าพอๆกัน อาจจะต่างกันนิดนึงอิสตินอาจจะแรงกว่าหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจ ตูลืมไม่ดู status ด้วย <laughs> ที่เล่น แต่จากที่ลองเล่นมาเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเยอะเรื่อง damage อะแต่ถ้าเรื่องความถึกเนี่ยยังไงอิสตินแม่งก็ถึกกว่าเยอะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดเพชรมีซีเกิร์กอยู่แล้ว ก็เป็นทางเลือกละกันซีเกิร์กก็เป็นตัวที่ไม่ได้ตก meta มันก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะเปิดก่อนเขาได้ ก็ใช้อิสตินตัวนี้มาใส่ในช่อง 4 เพราะว่าข้อดีของน้องเนี่ยการลด damage ของเราอะในทีมอะ มันคิดจาก debuff ทุก debuff บนสนามนะครับถ้าเราโดนเปิดก่อนแล้วเราโดนแปะ debuff มาไออิสตินตรงเนี้ยมันจะไปลดตรงนั้นด้วย ก็คือจะนับด้วย เพราะว่ามันเขียนว่า1 debuff ในสนามเลยไง มันไม่ใช่แบบ อีกฝ่ายแปะโดน debuff อะนะ ก็คือมันเขียนว่า ในสนามเนี่ยต่อ1 debuff เลย ถ้าโดนแปะ debuff เนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้ด้วยลด damage ที่เผ่ามนุษย์ได้รับลงนะครับ บวกกับเพิ่มโจมตีแบบขำๆอ่ะ5%แล้วก็จะมีการฟื้นเลือด แต่ข้อดีของน้องอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อตีเนี่ยจะลดเกจนะครับ ถ้า kill ได้จะลดเกจทำให้อีกฝ่ายเนี่ยการันตี ไม่น่าจะได้เก็บ ulti แล้วนะครับ ถ้าเรา kill อีกฝ่ายได้1ตัว จะลด2ลูกเลยทุกตัวนะครับ จะสังเกตว่าที่ผม kill ได้จะลด2ลูก แต่มันไม่ค่อยมีตัวไหนที่ยืนไหวนะ ก็คือโดนบุญฮิวปาดหมด มันเลยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ passive ตรงนี้ แต่ให้เข้าใจว่าถ้าเราเก็บอีกฝ่ายได้1ตัว มันจะลดเกจ2ลูก การันตีว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ใช้ ulti แน่นอน ก็ประมาณนี้นี่คืออิสตินสีฟ้าตัวใหม่เป็นยังไงนะครับ ก็ผมจะให้คะแนนเลยละกันนะ คะแนนที่ผมจะให้ตัวของอิสตินตัวใหม่ตัวนี้ผมจะให้น้องเขาเนี่ยอยู่ที่7เต็ม10เลยสำหรับตัวของอิสตินนะเป็น sub god ก็ว่าได้นะตัวนี้ ที่ผมหักไปเนี่ยก็เพราะว่ามันต้องเล่นกับ debuff กับ buff คือถ้าไม่ได้โฟกัสที่ buff กับ debuff เนี่ย passive ของอิสตินข้างล่างอ่ะมันจะไม่ได้บวก นะฮะก็คือมันจะต่างกับซีเกิร์กตรงนี้ว่าถ้าซีเกิร์กจะไปแบบหลายทีมได้มากกว่า นะฮะใช้แทนกันได้2ตัวนี้แต่อิสตินจะถึกกว่าซีเกิร์กจะมี dot โล่ และถ้าใครมีเพชรจำกัดเนี่ยเอาจริงก็ถือว่าข้ามได้ ใช้ตัวเก่าได้แต่ถ้าใครกลัวว่าถ้าเราเอาเพชรเนี่ยไปเปิดในอนาคตและเราคิดว่ามันไม่ออกก็เปิดตู้นี้ไปเพราะว่าอิสตินก็เป็นหนึ่ง key ในการเพิ่มพลังบัญชีบ้านเหมือนกันคือทุกตัวแหละในตู้อ่ะไม่ว่าจะเป็นตู้ไหนที่เข้ามาแนะนำว่าถ้าใคร กลัวว่าจะเปิดข้างๆตู้แล้วมันไม่ได้ในอนาคตก็เปิดไปเลยเอาแค่ ulti หนึ่งก็พอแล้วก็เพิ่มพลังบ้านได้เพิ่มพลังบัญชีได้บัญชีจะได้ตึงๆยิ่งบัญชีตึง stat ของตัวละครของเราลง PVP หรือว่าลงสามัญลงอะไรก็แล้วแต่ลง PVE เนี่ย มันจะเก่งมากกว่าเดิมเยอะมากๆนะสำคัญมากๆพลังบ้านนะครับตามนั้นเนาะอ่ะใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปแล้วเป็นเกมไหนอย่าลืมติดตามไว้ด้วยแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้ากับ7บาทสวัสดีครับผม